วันนี้นะครับเป็นคลิปวิดีโอฉบับพิเศษนะครับ ที่น้ากบจะทำขึ้นมาใหม่นะครับน้ากบจะพาเพื่อนๆไปตกปลาที่แสมสารนะครับ มีปลาใหญ่กี่ตัวนะครับ และเป็นปลาอะไรนะครับ
これはปลาใหญ่です。
ถือว่าปลาใหญ่นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าปลาอะไร
ปลาใหญ่ อันนี้ใหญ่กว่าหรือเปล่า
จริงได้ตัวใหญ่วะ จริงดิ
อะไร
เอาอีกแล้วครับ เอาอีกแล้วท้ายเรือ สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับเป็นคลิปวิดีโอฉบับพิเศษนะครับ ที่น้ากบจะทำขึ้นมาใหม่นะครับ ก็เป็นคลิปวิดีโอการตกปลาทะเลบ้างนะครับ ก็ จริงๆแล้วคลิปวิดีโอนี้นะครับ ได้โหลดลง YouTube ไปบ้างแล้วนะครับ บางส่วน แต่ว่าโหลดแบบกระจัดกระจายไม่ได้รวบรวมมาเป็นเรื่องราวนะครับ ก็สมัยนั้นน้ากบยังทำคลิปวิดีโอไม่เป็นเลยนะครับ ก็ ย้อนไปเมื่อปี 2019 นะครับ ก่อนโควิดนิดเดียว นะครับน้ากบทำงานอยู่ที่บริษัทแห่งหนึ่งนะครับ ก็ มีหัวหน้าอยู่คนหนึ่งเป็นคนญี่ปุ่น ชอบตกปลาทะเลมากๆนะครับ ก็ ในเมื่อน้ากบเป็น นักตกปลาด้วยนะครับ แกเล็งเห็นว่า น่าจะออกตกทะเลบ้างนะครับ ตกแต่น้ำจืด แกก็เลย ชวน คณะคนไทยไปด้วยนะครับ คนไทยมีทั้งตกได้และไม่ได้นะครับ เชิญไป 10 กว่าชีวิตนะครับ รวมทั้งคนญี่ปุ่นประมาณ 4 ท่าน นะครับ เป็นหัวหน้าคนญี่ปุ่นทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับน้ากบก็จะพาย้อนไป ในปี 2019 นะครับ เพื่อจะทำเป็นคลิปวิดีโอฉบับพิเศษให้ FC ได้ชมกันนะครับ ก็ฉลอง Subscribe 1,700 กว่าๆนะครับ ในการติดตามของท่านผู้ชมนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะบอกไว้ก่อนนะครับว่าเป็นคลิปวิดีโอที่ พูดยังไม่ค่อยเป็นถ่ายก็ไม่ค่อยเป็น แล้วก็รวมทั้งเทคโนโลยีสมัยนั้น กล้องก็ไม่ค่อยชัดนะครับ ก็ ขออภัยด้วย ก็โปรดติดตามรับชมแล้วกันนะครับว่า คลิปวิดีโอที่น้ากบจะพาเพื่อนๆไปตกปลาที่แสมสารนะครับ มีปลาใหญ่กี่ตัวนะครับ และเป็นปลาอะไรนะครับโปรดติดตามรับชมนะครับ โอเค ไปชมกันเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ GM ผู้ใจดีพามาตกปลา ชอบ ไม่รู้จะได้ปลาเปล่า
ปลามีไหม
ปลามีไหม วิดีโอ ถ่ายรูปก่อน ถ่ายวิดีโอก่อนปลาไม่ได้ทีหลัง เอาพี่เสก็มา
ไลฟ์สดเลยไลฟ์สดเลย
อันนี้พี่ดาวรุ่งผู้นำทางในการตกปลาของเรา มีชิมาดะซังซาโต้ซังโทเนกาวะซัง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็สาวๆแล้วก็พี่ยอดรถเสียไปแล้ว กลับได้หรือเปล่า ผมยังไม่ได้ตกปลาครับ เรือยังไม่จอด
อะไรนะเนี่ยเอ้ยไปแล้ว
โอ้ อ๋อสายนี่มัน
เฮ้ย3ตัวเลยนะเนี่ย ครับนายเราก็กำลังเล่นอยู่นะครับกำลังอัดอยู่
これはプラヤイです。
ถึงว่าปลาใหญ่นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าปลาอะไร
รีลีสไม่เอานะ
นายควิกควิก มาแล้ว ไปด้วยกัน
โอ้
โอเคโอเคโอเค ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ปลาจงだปลาจงปลาจงปลาจง
ผู้ที่กำลังอัดขึ้นมาครับ ช่อนทะเล นี่เป็นปลาช่อนทะเลนะครับ ตัวแรกของวันนี้นะครับ
เอาเหรอ เปิดเบรกเปิดเบรกนิดนึงเปิดเบรกให้มันวิ่ง เปิดเบรกให้มันวิ่ง ผ่อนเบรกหน่อย เออ อย่าปล่อยเยอะพอแล้วให้มันวิ่งมั่งอย่าขาด เอาตะขอไหมตะขอจริง จริงได้ตัวใหญ่วะ จริงดิ เตรียมตะขอเตรียมตะขอ ใหญ่ ตะขอไหม ทันไง เอาเหรอ นี่ฮะ โอ้โฉมงาม ปลาโฉมงาม ของใครอ่ะ เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วท้ายเรือ ปลาอะไรเอ่ย เอาสวิงตะขอมา สวิงไม่พอเอาตะขอ ตัวใหญ่
จะขอข้างหลังไว้พี่อ้น
หยิบให้ด้วยหยิบให้ด้วย โอ้โหเสียดายอีกแล้ว
นะ ถึงนี้ ไม่มีโอเหรอ
大きいです。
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 大きい魚が来ます。
はい。大きい。
พลิกได้พลิกได้
เอาแล้ว
ปลาใหญ่ อันนี้ย้ายกว่า เบา ปลาจงใช่ไหม ปลาจง ก็ปลาจง
ขณะนี้โทเนกาวะซังกำลังอัดปลาใหญ่
巻いた方がいい。コーティングして巻いた方がいい。
ซาคานะโอกิเดส
สายตัดเองนะครับ ไม่ไหว
เนี่ยไอ้นี่ก็จะหลุด
อ๋อ
นะเดี๋ยวแค่
เรามาลุ้นนะครับปลาอะไร สายตึงเลยครับ โอ้โห อ๋อตกใจนึกว่าหลุด
เขา วิชาม้วน
โอ
อันนี้ม้วนอย่างเดียว
้
ไม่บอก
มี
ไม่เบามั่งเลย
ลอกไม่ค่อยดีนะครับสาย
負けてないですか？
負けてない。
ใช้มือ
เบาเบาบอกเขาว่าเบา
ดึงเพราะว่าปลาตัวใหญ่มาก
เบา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  ดาวดาวดาว
เบา
ลอกสู้ไม่ไหวนะครับ
เอา บอกว่าขาดอีก
ลอกไม่ค่อยดีเบรกไม่ดี
อัดอย่างเดียวเลยอ่ะ
กำลังใสกำลังเอาขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นปลาอะไร แต่ว่าตัวใหญ่แน่นอน
これは
บอกเขาว่าอย่าเพิ่งม้วนอย่าเพิ่งม้วน
1 メーター超えかもしれないな。
มาดะ
เออ รีบม้วน
ม้วนม้วนไป
ฮะ
ม้วนไปอยากม้วนนะม้วน
これもっと強くできないですか？
กระเบนนกโดน
ไอ้นก
ここにあるな。
มายังอีกยัง
これでも強くすると糸
ยัง
ああ、かもしんないですね。
切れるかもしれないから、やめた方がいいかも。
หัวยังไม่ถึงเลย
NG
นะครับค่อยๆลุ้นเยอะนะครับ เอามาจิบเบียร์ลุ้น
セカンドラグな感じですよね。
ครับทุกคนเอาใจช่วย
จิกคังกุไล
ลุ้นว่าได้ปลาอะไร
นิ มินิ
ゲーパワー一気に持ってかれてる。10メーターぐらいいったんじゃないか。また2、3メーターいってる。
マジですか？
うん、ほら。
ขณะนี้2 นาทีผ่านไป ผมว่ามากกว่า 2 นาทีแล้วล่ะ
これは絶対上げないとまずいですね、これね。
また2、3メーターいったし。
ไม่เข้าเลยครับ
ไอ้หลอกมันไม่ดี
อ๋อครับ
これ体力勝負だね、これ。
みんなで順番にあげますか、じゃあ。
เดี๋ยวเอาตัวสีทองลงมาไปเก็บ
もう、今は船長さんの手加減で巻いてるだけなんで、誰でもできるよ。
ไม่ไหว ไปทำใหม่ทำ ใหม่เบรกมันไม่ดี
ขาก็ไม่ดี ขาไม่ดีเบรกไม่ดี
もしさんも巻いてみる。
เหรอ
ขาจะหลุดแล้วล่ะ
เพิ่งทำมานั่นน่ะ ไปล้างมา300
サオさんに任せようかな。
<laughs> 手離さない限り大丈夫かな。手離し、急に来るんで、でも。
あ、でも、竿落としたらやばいっすね。
うん。もう手離したらアウトだね。
เดี๋ยวถ้า5 นาทีไม่ขึ้นเดี๋ยวผมจะตัดต่อคลิปอีกทีนึงเมื่อยมือแล้ว
ช่อนมันเล่นยาก
เอาปลาช่อน
けどまあ、プラチョンだろうな。
นะไปอย่างเดียวจะ
金ないからいけなそうじゃないですね。
ไปอย่างเดียวคือปลาช่อน
サメだったりしてね。
ถ้ามันขึ้นหน้าน้ำได้ดี
ผมเลิกตกครับมาลุ้นแทนครับ
3メーターぐらい出てる。
ตกทีไรก็โดนสากกัดทุกครั้ง ครับสำหรับทริปการตกปลาที่แสมสารในทริปนี้นะครับก็เป็นทริปที่สนุกมากๆเลยนะครับก็แถมได้ปลาใหญ่เป็นปลาช่อนทะเลถึง2ตัวด้วยกันเลยนะครับ ส่วนปลาอื่นๆก็ได้เยอะพอสมควรนะครับเช่นปลาสากแล้วก็ปลาเก๋านะครับรวมทั้งปลาเล็กๆอีกมากมายนะครับก็เป็นทริปที่น่าประทับใจครั้งหนึ่งนะครับในการตกปลาทะเลที่แสมสารนะครับ ก็ในคลิปวิดีโอนี้ก็จะขอนำเสนอเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่องน้ากบ Nakrob Samurai ให้ด้วยนะครับ ก็พบกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับก็จะมีการตกปลาที่แสมสารอีกครั้งหนึ่งนะครับในปีถัดไปนะครับโปรดติดตามรับชมนะครับเพื่อนๆ